ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่11เดือนพฤศจิกายนรอบนี้มาแบบเร่งด่วนอีกแล้วครับเพราะมีคลิปล่าสุดออกมากับทหารคำเมนนั้นที่หันปืนจ่อทหารพรานไทยเรา นายแกนเจรจาก,กับบริเวณแนวรัวร้วลวดหนามครับซึ่งก็ไม่รู้พี่กัดนะโดยบางส่วนของคลิปนี้ครับผมก็ได้นําเสนอออกไปแล้วกับคลิปที่ผ่านมาครับแต่ว่าในส่วนของการประทะคราวรวมกันแบบนี้ยังไม่มีเลยซึ่งเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนปปดดมมาา้ืืนนน่ีเเเเเเรรรออออยยตจจงทก เฮ้ยตรงนี้กูเดินตลอดขอบมากฮะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันเลยนะครับทหารคาเมรนั้นรู้สึกว่าจะห้าวเป็นพิเศษครับมีการหันกระบอกปืนมาฝั่งฐานไทยเราเนี่ยซึ่งพี่พรานเราก็ไม่ได้กังวลแลวก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดนะครับก็ตะคอกเสียงไปก่อนที่ด่านคาเมรจะมีการวางอาวุธลงดูแล้วก็น่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยเลยครับที่มีการห้ามปรามและก็ ถอยร่นออกไปดูเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดปล่อยไว้คงจะมีการเกิดขึ้นซ้ำเพราะขมนเองเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาแพ้เราเหมือนก,นกันกับการประทะรอบที่ผ่านมาซึ่งก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับทางขมรนเนี่ยมีการระบุว่ากําลังเตรียมการศึกนะครับเป็นคลิปที่รวมพลในวันที่1ก็คือวันนี้นี่เองพร้อมกับคนขมนบางส่วนนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะก็เริ่มทยอยลงคลิปในการอพยพออกจากบริได้ใกล้กับปราสาทตาควายอันนี้ก็เป็นการอัปเดตทางภาพและก็คลิปออกมานะครับจากดังฝาฝั่งของขมนเอง โดยเรามาเข้าเรื่องเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าครับกับกรณีล่าสุดตามแนวชายแดนนะครับซึ่งก็มีไฟเขียวออกมาแล้วกับการปฏิบัติการทางทาหารเพื่อปกป้องแผ่นดินใดของเราแล้ว ไทยเราก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าการวางทุ่นระเบิดนั้นเป็นการละเมิดอธิปไตยซึ่งก็สั่งเจ็จังหวัดนั้นเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดได้แก่อุบลศรีสะเกษสุรินทรบุรีรัศย์สิ์แก้วจันทบุรีและก็จังหวัดตราดเป็นการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นก็เป็นได้โดยก็เป็นการประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชได้มีการสรุปไฟเขียวออมากับที่ประชุมมติที่ประชุมเองโดยมีทั้งหมด4ข้อนะครับข้อแรกก็คือระงับจอย declaration ก็เป็นระงับสันิภาาพทุกอย่ง คยตกลงกับคอมเมนไว้กอ่อนรวมไปถึงข้อที่2ครับยุติการส่งเฉลยศึกและกระทรวงการต่างประเทศนั้นดําเนินการประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับและก็การเก็บกู้ทุนระเบิดในพื้นที่อดิปไตยของไทยเรานั้นดำเนินการอยู่ฝ่ายเดียวเพราะเป็นความปลอดภัยของประชาชนและก็จะส่งหนังสือชี้แจงไปยังสหรัฐอเมริกาและก็มาเลเซียซึ่งเรายังมีเงื่อนไขในใกัมพูชานี่กลับลํามาอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดจะให้ปฏิบัติตามสัญญาสันติภาพเนี่ยแล้วก็กลับสู่แนวทางที่ควรจะเป็นก็คือกัมพูชานั้นต้องแสดงความรัับบบผิดชอออแล้วก็ตงยมร พวกเขานั่นแหละเป็นคนวางกับระเบิดและข้อสุดท้ายที่เราลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับก็คือไฟเขียวปฏิบัติการทางทาหารและก็ตามกฎการใช้กําลังเพื่อปกป้องอร,ระาธิปไตยดินแดนของไทยเราแบบร้อยเปอร์เซต เนี่ยอันนี้ก็เป็นการตอบโต้ของไทยเราที่แข็งเกล้าขึ้นมามากขึ้นนะครับเรียกว่ายุติสัญญาสันนิภาพเลยแล้วก็ยังมีเรื่องราวของกองทัพบ,บกเองครับล่าสุดก็มีการตอบโต้คอมเมนอีกหนึ่งเรื่องเหมือนการเกี่ยวกับทุ่นระเบิดที่ก่อนหน้านี้คอมเมนบอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่เาตั้งแต่ปี70ปี80ซึ่งก็เหมือนแถแบบโอโหสีข้างตลกเพราะว่าในปี70ปี8 0นั้นไม่ได้มีทุ่นระเบิด p m เอ็เบลยนะครับเป็นทุ่นระเบิดเหม ขาดใจเหมือนกันนะครับบอกว่าไม่ใช่ระเบิดตกค้างจากสงครามในอดีตแต่ว่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่ก็เป็นหลังจากที่เราได้มีมติระงับดําเนินการทุกข้อตกลงกับเขมรนั่นแหละครับซึ่งก่อมาตอบโต้ทันทีครับและยืนยันว่าทุ่นระเบิดนั้นเป็นทุ่นระเบิดที่ใหม่ของกัมพูชาเพราะจากการตรวจพิสูจน์หลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป็นการลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในบริเขตแดนไทยและก็ยังมีการตรวจพบทุ่นระเบิดอีกจํานวนสามทุ่นในบริเวณใกล้เคียง ห่างประมาณ1เมตรโดยก,การกระทำดังกล่าวครับก็แสดงให้เห็นว่ากัมพูชานั้นขาดความจริงใจในการปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้ลงนามร่วมกันเอาไว้และก็ละเมิดอ,อนุสัญญาออตตาว่าส่งผลในกระบวนการขับเคลื่อนสันติภาพระหว่างประเทศเนี่ยต้องยุติกลางคันลงและกองทัพบกเองครับก็ยืนยันในความพร้อมของกําลังพลและก็ยุโทโธปกรณ์ในการปกป้องแผ่นดินไทยของเราเพื่อที่จะรัการษาสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองจากการการะทาที่ไม่เป็นธรรม เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแถลงการออกมานะครับก็ไม่ไปทาจริงๆแหละเพราะถ้าเกิดเป็นทมแล้วเราคงไม่เหยียบกับระเบิดแบบนี้นะครับขมิไม่ต้องมายืนหัวเราะเราไม่ต้องเอาปืนเนี่ยมาโจมตานพรานไทยเรากับการเจรจากันบริเวณแนวรั้วลึกหนาม และก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับยังมีเรื่องราวถัดมารายงานเพิ่มเติมครับแม่ราบัทที่สองเองก็มีการลงพื้นที่ตรวจบริเวณจุดเกิดเหตุที่ดนานไดเราเนี่ยเหยียบกับระเบิดครับก็เป็นห้วยตามเรียจังหวัดศรีสะเกดนั่นเองแล้วเป็นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะครับกับพลโทวิรยุทธ์รักศีนแม่ราพับที่สองเองพร้อมกับคณะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่ขมิ้นมีการวางกับระเบิดเอาไว้โดยก็ได้มีการสั่งการแบบเร่งด่วนเลยครับให้หน่วยเก็บกู้ระเบิดนั้นเข้าพื้นที่เพื่ เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับแล้วก็ดูแลรักษาผู้บาดเจ็บเนี่ยอย่างเต็มความสามารถทางด้านทางด้านการแพทย์เอ่ยก็ด้านสวัสดิการเอ่ยซึ่งก็ยังเน้นย้ำบอกมานะครับว่าชีวิตของกําลังพลทุกนายเนี่ยมีค่าเหนือสิ่งอื่นใดครับทุการิจต้องกําหนดเหนือความปลอดภัยเป็นอันดับแรกคือถ้าที่ดูเนี่ยตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงข,งของไทยเราก็มาทานเดียวกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพบ,บกกองทัพภาคที่2เอ่ยหรือแม้แต่ทางฝัง่งกลาโหมรัฐบ,บาลไทยเราเองนะครับก็บอกว่า ในการคุย GBC เนี่ยเราไม่คุยกับขมรแล้วนะครับเราเลิกคุยกับขมรทันทีซึ่งก็ให้เป็นกระบวนการของกระทรวงการต่างประเทศแทนและก็ ให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าเรื่องปฏิบัติการทางอาหารและก็อาวุธหนักอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าขอไม่เปิดเผยในรายละเอียดซึ่งตอนนี้ครับขเขมนก็มีการตอบรับเพียงแค่4พื้นที่นำร่องเท่านั้นยังเหลืออีกหนึ่งพื้นที่นะที่มีการเก็บกู้ทุนระเบิดซึ่งขเขมนยังไม่มั่นใจและก็ยังไม่ตอบรับเลยและยังชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าเกิดว่าขเขมนนั้นมีการบุกเข้ามาหรือถอนรุดหนามเข้ามาวางระเบิดในเขตแดนไทยเราเนี่ยทางกงลาโหมก็บอกว่าเรามีกฎการใช้กํลาลังอยู่แล้วนะครับถ้าขเ,เขาม,ามียน หรือว่าอาวุธหนักแต่ว่าจะขอสงวนในเรื่องนี้นะครับให้เป็นเรื่องของกองทัพไปในการดําเนินการและก็ย้ําชัดเจนว่าจะไม่มีการเจราจาในส่วนของสรงกรลาหุมเลยโดยเฉพาะการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC แต่จะให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพูดคุยกับขมรแทนก็เป็นสิ่งที่เราตอบโต้ขมรถือว่า ในทางการทูตและก็ทางต่างประเทศนานาชาตินะครับบีกนย่นก็ถูกบองไปว่าเฮ้ยคุณเป็นคนวางระเบิดหรือเปล่าเนี่ยผมเชื่อแหละว่าต่างประเทศเนี่ยอาจจะเชื่อยากหน่อยแต่หลักฐานที่เรามีมันชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยคุณเซนบอกว่าปี7 0 8 0มันไม่เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ไม่พอใจอีกเรื่องหนึ่งก็กลับมาอีกแล้วนะครับล่าสุดน,น,นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดและก็กล่าวในวันนี้ครับว่าได้มอบมาให้พลนิซามจาฟา ผู้ประชาการหนาสูงสุดของมาเลเซียครับเข้าไปดําเนินการจัดการเจราจาครั้งใหม่หลังจากไทยเราได้ระงรับสัญญาสันติภาพกับกัมพูชาเมื่อวานนี้มาเลเซียครับจะส่งการเจราจาไม่กับไทยอีกแล้วโดวยผมเบียเนี่ยยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะมีการเจราจากันยังไงเพราะว่าเ,าเราสูญเสียอวัยวะไปแล้วเนี่ยขเขมรจะรับผิดชอบยังไงถ้าเกิดให้มาขอโทษแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่แร์กับไทยเราอีกนะครับแล้วถ้าเกิดขเมนทาอีกรอบนึงมีอีกหลายรอบเนี่ยก็จะไม่มาขอโทษแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอเราก็ต้องมีมาตรการตอบโต้เพื่อที่จะให้ขเมนนั้นไม่สามารถกล้าทําอะไรแบบนี้อีกก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับในการประ,ะกันครั้งที่แล้วเนี่ยมันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วด่านขเมศหรือว่ากองทัพขเมศก็ยังคิดว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แพ้ไทยเรานะครับยังสามารถตอบโต้ยังสามารถประจันหน้ากันได้นี่แหละน่าจะเป็นเหตุผลหลักเลยเหมือนการประ,ะกันเนี่ยไม่มีใครแพ้แล้วก็ไม่มีใครชนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว อยู่แบบนี้อยู่ยังไงนาคตเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นอย่างแน่นอนนะครับก็ให้กาลังใจพี่น้องแนวชายแดนไทยเราทุกคนด้วยนะครับรวมถึงการจะพูดกับคอมเมนจะพร่ำกับคอมเมนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่แล้วเอาลามาอัปเดตกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับพูดถึงกองรับพื้ที่2กันเนี่ยมาพูดถึงทัพภาคหนึ่งกันล่าสุดเลยครับก็ออกมาเปิดเผยผลการปฏิบัติเคลียร์ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานก็สามารถตรวจพบทุ่นระเบิดทั้งหมด7ลูกกับวันที่11พฤศจิกายนนี้ วันเดียวนะครับตรวจพบไป7ลูกซึ่งมัน่องจานกองทัพที่หนึ่งนี่แหละครับถึงจะเป็นทุ่นระเบิดเก่าเพราะเขเมรเมือนจะไม่กล้ามาวางใหม่ส่วนใหญ่จะพบเป็น PMN อย่างเดียวนะครับจำนวน5ลูกแล้วก็มีทุ่นชนิด p m d 6M เนี่ยจำนวน1ลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่นระเบิดเก่าแบบเก่ามากๆนะครับในยุคสงครามเขเมรแดงเลยแต่ว่าในพื้นที่กองทัพที่สองนั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่โดยชัดเจนที่เขเมรน,นั้นนํากลับมาวางแล้วตีมืนหน้าด้านหน้าเหมือนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องด่านไทยแนวหน้านะครับรวมถึงพี่น้องชาวไทยเราที่อยู่แนวชายแดนดูแล้วขมเมนเหมือนจะสร้างสถานการณ์อีกรอบหนึ่งก็คือสั่งอพยพในพื้นที่บริเวณตาควายจากที่มีคลิปแล้วก็ภาพออกมานะครับยังไงรออัปเดตติดตามเฝ้าระวังกันไว้ได้และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ป็นกกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มมกกกััันนได้้เเลลยแวจอให่บขา ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบายรเทไทยนี่เที่ยวดน้ำเขาใหญ่เพงดูดโอ้เท่าหิมอยนี่วดทมตัวตาตาเต็น้อให้ได้าน่อ่ามิดเอาไปเน้ออะไรบ้างดาวดำมันสวยเลยตี๋ยวสุดอ่เมาเน่ฮึมฮึ่มฮ่ต้องครัเลยต้องขอนี่ តើពឹងតែគូនេះអ្ហាអើមែននេះមួយដំណងភ្លើងដាក់គ្នាអញ្ចឹងទេគំត្រូលគំត្រូលតោះទៅមិនចោរអ្ហាกูចោរបើឯងមិនអ្ហាវាយយុទ្ធណាស់បត់មកវិញចោរទៅធឹមត្រូលចង់ភ្លើងដាក់គ្នាអញ្ចឹងឯងកុំយល់ថ្ងៃដាក់នៅក្នុងបងថ្ងៃឬបងនេះក្នុងនេះกูដើរតลอดទៅទៅគូតមក